เฮ้ย
กิจเป็นอะไรคะ
ที่เขาว่าปุ้ยดวงกินผัวสงสัยจะจริงเหรอป้า
คนที่สามแล้วนะที่ป้ามางานศพเนี่ย
พูดอะไรกันแบบนั้นน่ะน่าเกลียดปุ้ยเขากำลังเสียใจอยู่นะสามีของปุ้ยอ่ะเขาหัวใจวายตายไม่ได้เป็นเพราะเขาสักหน่อย
ปุ้ยอ่ะมันมีผัวปีละคนเลยนะ
แล้วก็ตายทุกคนด้วย
พอผัวเขาตายมันก็รอเสียบทันที
กิจมันก็กล้าเนาะไม่กลัวตายอีกคนหรือไง
ที่รักทำอะไรอยู่อยู่ในห้องน้ำนานแล้วนะ
เขาอาบน้ำเพิ่งเสร็จกำลังแต่งตัวจ้า
โอเคครับ ที่รักนอนได้แล้วทำไมอาบน้ำนานจัง เฮ้ย
คนที่สามแล้วนะที่ป้ามางานศพเนี่ย
ที่เขาว่าปุ้ยดวงกินผัวสงสัยจะจริงเหรอป้า
พูดอะไรกันแบบนั้นน่ะน่าเกลียดปุ้ยเขากำลังเสียใจอยู่นะ
ป้าพูดความจริงปุ้ยอ่ะมันมีผัวปีละคนเลยนะ
แล้วก็ตายทุกคนด้วย
สามีของปุ้ยอ่ะเขาหัวใจวายตายไม่ได้เป็นเพราะเขาสักหน่อย
แต่มันไม่แปลกหน่อยเหรอที่ตายเพราะสาเหตุเดียวกัน
ผมว่านะหมวยกับป้าพากลับไปก่อนดีกว่าไหม
นี่
โอ้ย เดี๋ยวหมวยกับป้าพาเขาจะกลับแล้วนะ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาช่วยงาน
จ้าปุ้ยป้าเสียใจด้วยอีกครั้งนะ
สวัสดีนะครับป้าบ๊ายบายนะหมวย
แล้วกิจอ่ะไม่กลับหรอ
กิจจะอยู่เป็นเพื่อนก่อนนะ ถ้าปุ้ยต้องการอะไรบอกกิจได้เลยนะ
ขอบคุณนะกิจที่ไม่รังเกียจปุ้ยเหมือนคนอื่นอ่ะ
แล้วปุ้ยได้ยินที่เขาพูดกันด้วยเหรอ
ได้ยินมันตลอดแหละกิจ แต่ปุ้ยไม่อยากใส่ใจอ่ะ เพราะตอนนี้ปุ้ยเสียใจอยู่
ไม่ต้องคิดมากนะ อย่าไปสนใจเลย คิดว่าปุ้ยไปนั่งพักก่อนดีกว่านะ
กิจน่ะมันชอบปุ้ยมาตั้งนานแล้ว พอผัวเขาตายมันก็รอเสียบทันที
กิจมันก็กล้าเนาะไม่กลัวตายอีกคนหรือไง
ช่างเหอะ เรากลับกันดีกว่า
ขอบคุณนะกิจที่ช่วยเหลือปุ้ยตลอดเลยอ่ะ
ขอแค่ปุ้ยบอกอ่ะกิจจะมาถึงที่เลย
ก็มีแต่กิจนี่แหละที่ดีกับปุ้ยอ่ะ คนอื่นๆเขาคงไม่กล้ามายุ่งกับปุ้ยหรอก
ไม่ต้องคิดมากนะ คนอื่นอ่ะไม่ได้มาหาให้เรากินนี่
ขอบคุณนะกิจอยู่ทานข้าวด้วยกันก่อนไหม
ไว้มื้อเย็นแล้วกันนะ พอดีมีธุระต่อ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กิจ นี่เอาจริงเหรอ
ป้าหมายถึงอะไรครับ
เขาว่ากันว่า แกน่ะไปหลงนางแม่ม่ายคนนี้
ปุ้ยเขาก็น่ารักดีนะครับ พออยู่ด้วยแล้วมันก็สบายใจ
ไอ้เรื่องน่ารักอะป้าก็รู้ แต่แกไม่กลัวหรือไง อยากตายอีกคนเหรอ มันมีผัวกี่คนกี่คนก็ตายหมด
ก็ที่พวกเขาตายกันนะก็เพื่อมาลงเอยกับผมยังไงล่ะครับ
ทำเป็นพูดเล่นไปเหอะ
ขอบคุณมากนะหมวยที่มาเป็นพยานในงานแต่งเล็กๆของเราอ่ะ
ยินดีด้วยนะปุ้ยยินดีด้วยนะกิจขอให้รักกันนานๆนะ
กิจฝากส่งหมวยหน่อยนะโทรศัพท์เข้าอ่ะขอตัวนะหมวย
กิจนี่เอาจริงเหรอฉันก็คิดว่าจะเล่นๆถึงขั้นแต่งงานเนี่ยนะ
ก็เราสองคนรักกันจริงนี่ แล้วก็จดทะเบียนสมรสกันแล้วด้วย
ไม่กลัวเหรอกิจ
เอาอีกคนแล้วนะ คงคิดเหมือนชาวบ้านคนอื่นๆสินะหมวย
ฉันเป็นห่วงนะเว้ยยังไงแกก็เพื่อนฉัน แกไม่สงสัยบ้างหรือไง ว่าทำไมปุ้ยแต่งงานกับใครอ่ะคนนั้นตายตลอด
สงสัยทำไม แล้วก็ทุกคนที่ตายตายเพราะโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจกันทั้งนั้นแหละ
แต่ละคนยังหนุ่มๆอยู่เลย แต่ก็มาตายเพราะสาเหตุเดียวกัน
ก็คนมันจะตายมันห้ามกันได้ที่ไหนล่ะ
แต่ทุกคนที่ตายคือคนที่ปุ้ยแต่งงานด้วยทั้งนั้นเลยนะ บางทีแกก็ฟังไว้บ้างนะ เรื่องดวงกินผัวอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
งมงายว่ะฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้หรอกนะแกกลับไปได้แล้วป่ะ
จ้า ได้จ้ะ แค่นี้นะ
ขอบใจนะหมวยบ๊ายบาย
งั้นไปแล้วนะ ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังแต่งงาน
บ๊ายบาย
กิจไม่กลัวหรอที่มาแต่งงานกับปุ้ยอ่ะ ใครๆเขาก็พูดกันว่าปุ้ยมันดวงกินผัว
กินให้กินทั้งตัวเลยเฮ้ย
กิจเป็นอะไรคะ
โอ้ยตกใจหมดเลย
โอ้ยปุ้ยเองค่ะ
ปุ้ยมางหน้าก็ไม่บอกหันไปก็ตกใจละสิ
ปุ้ยก็ไม่คิดนี่ว่ากิจจะตกใจขนาดนั้นน่ะ ดีไม่ช็อกตายอุ๊ย
อะไรนะปุ้ย พูดว่าอะไรนะ
สวยแล้วปุ้ยเอ้ย
หมายความว่าไงอ่ะปุ้ย
กิจ นี่แหละความลับของปุ้ยอ่ะที่ปุ้ยไม่กล้าบอกใคร กัน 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 อีกแล้วเหรอ แฟนปุ้ยกี่คนกี่คนนะก็หัวใจวายพอหันมาเห็นปุ้ยมาร์กหน้านี่แหละ ปุ้ยไม่คิดเหมือนกันนะว่าพวกเขาจะขวัญอ่อนง่ายกันขนาดนี้
ถ้าหันไปเห็นแบบไม่ตั้งใจมันก็ตกใจเหมือนกันนะปุ้ย ขนาดคิดเองยังตกใจเลยแต่ดีนะที่ไม่ช็อกตาย
ปุ้ยขอโทษนะกิจ ก็แค่อยากสวยอะไม่ได้คิดว่าจะทำให้ใครตาย
กิจเข้าใจแล้ว แล้วทำไมปุ้ยถึงไม่บอกคนอื่นนะปล่อยให้คนอื่นคิดเองเออเองไปหมดเลย
ปุ้ยไม่กล้าบอกหรอกนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะยิ่งคิดอะว่าอยากสวยจนผัวตาย
มันไม่ใช่ความผิดปุ้ยสักหน่อยนะ ปุ้ยแชร์คนอื่นนะมันขวัญอ่อนไปเอง
ขอโทษนะกิจต่อไปอะปุ้ยจะบอกกิจก่อน กิจจะได้ไม่ตกใจ
จ้า กิจก็ต้องขอโทษเหมือนกันนะที่ตกใจขนาดนั้นนะกิจก็อยากให้เมียของกิจอ่ะสวยแบบนี้ตลอดไปเลย
แหม
เฮ้ยเหงา ไปนอนได้แล้ว
อะไรนะ ตายเพราะตกใจปุ้ยมาร์กหน้าเหรอ
ใช่ครับ ตายเพอมาร์กหน้าจริงๆ ขนาดผมยังตกใจเลย มาข่าวซะขนาดนั้นนะ
ถ้าดึกๆ อยู่ดีๆ หันไปเจอ ก็ช็อกเหมือนกันแหละเนาะ
สรุปคือ ผัวปุ้ยแต่ละคนที่ตายอ่ะก็เพราะหันไปเจอปุ้ยมาร์กหน้าเนี่ยนะ
ใช่ครับ ผมเองก็เกือบช็อกเหมือนกัน ดีนะที่มีสติ
ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วทำไมปุ้ยถึงปล่อยให้คนอื่นเข้าใจผิดล่ะ
ปุ้ยคงคิดว่าตัวเองอยากสวยอ่ะ จึงเป็นเหตุถึงทำให้คนอื่นต้องตาย เลยไม่กล้าบอกใครครับ
ที่แท้ผู้ชายพวกนั้นก็ขวัญอ่อนกันไปเอง รู้สึกผิดเลยอ่ะที่เข้าใจปุ้ยผิด
จริงค่ะป้า กิดขอโทษนะ ที่คิดกับปุ้ยแบบนั้น
ไม่เป็นไรหรอก ปุ้ยคงดีใจนะ ที่ทุกคนเข้าใจแล้วอะ
แกเองก็รู้แล้วนี่ ต่อไปก็คงไม่ตกใจแล้วเนาะ
ก็ถ้าไม่มาอะไรแปลกๆอะฉันคงไม่ตกใจหรอกมั้ง เอ้า วันนี้มาง่ายอีกแล้วเหรอปุ้ย
ใช่ค่ะ อย่าตกใจนะ
รู้แล้ว ไม่ตกใจหรอกนะ เฮ้ย
ฉันก็แค่มาร์กหน้าเองนะ
ไหนกิจบอกว่าจะไม่กลัวถ้าเห็นปุ้ยมาร์กหน้าแล้วไง
คงเป็นเพราะฉันมาร์กหน้าทุกวันอ่ะป้า กิจเขาก็เลยกลัว กิจ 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 กิด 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 แกแค่มาร์กหน้าฉันไม่ได้คิดว่าจะทำให้ใครต้องตายนะ ต่อไปฉันก็คงไม่กล้ามาร์กหน้าอีกแล้ว
ไม่เป็นไรนะปุ้ย ฉันรู้แล้วว่าเธอไม่ผิดหรอก เรื่องแบบนี้มันห้ามกันไม่ได้
ฉันคงไม่กล้ามีใครไปอีกนานเลยอะ
ไม่เป็นไรนะปุ้ย ไม่ต้องคิดมากหรอก กิจเขาก็จากไปแล้ว นั่นตุ๊กตาของกิจเหรอ เห็นตั้งคู่กับรูปกิจอะ
เปล่าหรอกนั่นมันตุ๊กตาของพี่สาวฉันอะแต่เขาเสียไปแล้ว ฉันคิดถึงเขาก็เลยพกติดตัวไว้เสมอ
น่าสงสารปุ้ยจัง ต้องใช้ชีวิตคนเดียว ต่อไปอ่ะป้ากับหมวยจะมาหาบ่อยๆนะ
ขอบคุณนะคะป้าพา ขอบคุณนะคะพี่ฟ้าที่ดูแลน้องมาตลอด คนนี้น่าจะได้เป็นล้านเลยเนาะ ขอบคุณนะคะพี่ฟ้า พี่สาวของน้องที่ช่วยทำมาหากินตลอดเลย จะกี่คนกี่คนก็ไม่มีใครรู้ความจริง ว่าเขาตายเพราะอะไร ลายนี้ง่ายกว่าที่คิดแฮะพี่ฟ้า เอาอีกสักคนไหมพี่ และนี่แหละค่ะความลับของฉัน